สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับไอว่าแกะลองอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็หยิบเป็นตัว cushion นะคะ เอามารีวิวแกะลองกันนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะว่าก็ได้ใช้มาสักพักแล้วนะคะ ก็เลยจะหยิบมารีวิวกันในวันนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งก็เป็น Lancome Blanc Expert Cushion นะคะ เป็นตัว High Coverage นะคะ ตัวนี้ก็มาในเบอร์ O03 นั่นเองนะคะ ซึ่ง มันเป็นกระจกสะท้อนสุดฤทธิ์มากเลยอะเลยแบบเดี๋ยวมันจะเห็นกล้องนะคะอะประมาณนี้แล้วกัน อ่ะก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ลักษณะทางกายภาพก็จะเป็น ตลับปกติธรรมดาสีขาวๆนะคะ แล้วก็มีตัวให้ แกะออกมาแล้วก็ยัดเข้าไปก็จะเป็นเหมือนตัว refill แยกมานะคะ ซึ่งตัวพับเนี่ยก็จะมากับตัวผลิตภัณฑ์นะ ก็อีกอันนึงก็จะเป็นเคสประมาณนั้นนะคะ โอเค ก็ตัวพับเนี่ยจะเป็นพับที่เหมือนเป็นฟองน้ำนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะใช้งานได้ดีทีเดียวนะคะสำหรับตัวพับเนาะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตาข่ายแบบนี้ เป็นตาข่ายอย่างนี้ก็ข้อดีคือมันช่วยที่จะให้เราไม่ต้องกดใช้ในปริมาณที่เยอะเกินไปนะคะ ซึ่งก็จะเหมือนของยี่ห้อชูเลยนะสำหรับตัวนี้นะคะ เป็นตัว cushion ตัวโปรดของวานะคะสำหรับชู ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาดูตัวนี้กันนะคะ ซึ่งเวลากดลงไปอย่างเงี้ย มันก็จะ ได้ผลิตภัณฑ์ออกมาแบบกำลังดีไม่เยิ้มจนเกินไปนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ซึ่งตอนนี้นะหน้าวานี่แบบว่ามีร่องรอยอารยธรรมสูงส่งมาก เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะทำได้ดีขนาดไหน ในการปกปิดนะคะ ซึ่งตัวนี้เป็น High Coverage นะ มาดูกัน อ่ะหน้าผากเลย จะบอกว่าตัวเนี้ยเนื้อมันจะค่อนข้างดูเหมือนจะเบาบางนะคะ แต่ว่ามันปกปิดนะ ใช้ได้คือความปกปิดว่ามันดีเลยอะ แต่ว่ามันไม่หนา ดูสิ ร่องรอยหายไปแล้วอ่ะเราดูแถวแถวนี้นะ อันนี้คือวาลงครีมบำรุงแล้วก็กันแดดอย่างเดียวนะคะ แล้วก็มา cushion เลย ซึ่งเป็น cushion ที่ไม่เยิ้ม ไม่ชุ่มเกินไปด้วย ก็เลยจะไม่ลงแป้งด้วยนะคะวันนี้ ส่วนตัวแล้วว่าNC 30 35 นะคะ NC 35 นะคะ ก็ใช้เป็นตัวเบอร์ 3 ซึ่งตัวนี้น่าจะเข้มสุดละมั้งสำหรับเบอร์ 3 มันจะมีเฉดสีให้เลือกเหมือนประมาณว่า อมเหลืองอมชมพูนะคะ แล้วก็ต้องลองอ่ะ เพราะว่า มันมีเบอร์ 4 มีเบอร์อะไรด้วยมันอาจจะอมชมพู แต่ตัวนี้จะค่อนข้างอมเหลืองนิดหนึ่ง น่าจะพอเห็นได้ว่าเขาค่อนข้างที่จะปกปิด ดูตรงหางตานิดนึงนะคะ ตรงนี้ อันนี้เพิ่งไปต่อขนตามานะเลยไม่รู้จะแต่งหน้ายังไงให้มันแบบหลบตานิดนึง ไม่ค่อยเขียน ไม่ค่อยทำอะไรกับตามากนะ มันไม่รู้ว่าจะ ตบลงมายังไง ดูเหมือนแต่งหน้าไม่เป็น อ่ะ ดีเชียว เรียบร้อยนะคะ เท่าที่ดูก็ ไม่ได้เรียกว่าวอกจนเกินไปนะ คิดว่าสีก็ค่อนข้างที่จะดีทีเดียว สำหรับผิวเข้มเนี่ยก็คือมีเบอร์นะคะ Lancome Blanc Expert ตัวนี้ แล้วก็สิ่งที่ว่าชอบมากก็คือ มันจะค่อนข้างที่จะเขาเรียกอะไรอ่ะ คือมันไม่ถึงกับแมตต์นะคะ แต่ว่า มันก็ไม่ได้มันเยิ้มอ่ะ คือว่าชอบผิวประมาณนี้มากเลยอ่ะ เพราะว่าถ้ามันเยิ้มชุ่มเกินไปแล้วเราเป็นคนหน้ามันบางทีก็ ดูมันจะมันไปสักนิดนึงสำหรับหน้าร้อน แต่ว่าอันเนี้ยคือค่อนข้างที่จะ ดูเป็นผิวแบบ ปกปิด แน่นนึบแน่นหนึบหนึบแต่ว่าไม่ เยิ้มอ่ะ มีความเงาแต่ไม่เยิ้มดูสิ จะดูเหมือนผิวสุขภาพดีนะคะ ปกปิดได้ประมาณนึง ปกปิดประมาณนึง ไม่ได้ปกปิดเหมือนแบบหน้ากาก ไม่ได้ปกปิดเหมือนแบบหนาเกินไป ปกปิดประมาณนึง นี่นะคะ ตัวเนี้ยมันจะมีอีกตัวหนึ่งที่จะเป็นแตงอีโดสักอย่างแต่เป็นตัวสีดำ ตัวนั้นว่ามันจะมีความชุ่มกว่านี้นะคะ ก็เลยชอบเป็นตัวนี้มากกว่าที่เป็นสีขาวเงาๆแบบนี้นะคะ จะชอบกว่าตัวนั้นนะคะ อันนี้ก็มาลองกันให้ดูแบบนี้เลยนะคะ ดูสีดูผิวที่ได้ นะ ก็ตัวนี้มันมีหลายรุ่นอะไรประมาณนี้นะคะ มีแบบบางรุ่นสีไม่เหมือนกันด้วยนะคะ ก็ถ้าอยากได้แบบไหนอย่างเช่น เป็นคนหน้ามัน อยากให้หน้าไม่ได้แบบ มันขึ้นไปอีก หรือว่าอยากให้หน้าดูแบบประมาณไหนยังไง ก็เดินเข้าไปที่เคาน์เตอร์แล้วขอลองในสิ่งที่เราต้องการเลยนะคะ เพราะว่ามันมีหลายรุ่นจริงๆ แล้วว่าก็ไม่ได้ชอบทุกรุ่น ว่าชอบเฉพาะรุ่นที่ ใช้แล้วมันเหมาะกับเรา ซึ่งตัวเนี้ยถ้าผิวเข้มมีสี แล้วก็ ความหน้ามันใช้ได้ไม่ได้ดูมันจนเกินไป ก็จะดูแบบเนี้ยทั้งวันเลยนะ ว่าก็ลองทาออกไปข้างนอกแล้วหรืออะไรเงี้ยมันก็ยัง มีความเป็นแบบนี้ซับเซิร์ฟออกมาก็คือดีเลยนะ ไม่ได้มันเยิ้มเงือกจนเกินไป ก็ชอบมากเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ Lancome Blanc Expert Cushion นั่นเองนะคะ ก็ยังไงก็ลองไปหาลองได้แล้วนะคะ วันนี้ก็มาแกะลองให้ดูกันสั้นๆนะคะ น่าจะพอเป็นประโยชน์ให้เพื่อนที่กำลังเล็งเจ้าตัวนี้อยู่นะคะ วันนี้ไปละ บ๊ายบายค่ะ อันนี้ก็มืดแล้วนะคะ มันก็เริ่มมีความเงาเงามันเกิดขึ้นอันนี้ไม่ได้ซับมันไม่ได้เติมแป้งไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นก็ อยู่ประมาณนี้นะคะ โดยรวมรู้สึกว่าค่อนข้างพอใจนะคะ กับ cushion ตัวนี้ <laughs> ทำไมหน้าดูมีความเยิน <laughs> คือเรียวไปหรือเปล่านะ ก็ค่อนข้างพอใจนะคะ กับ cushion ตัวนี้นะคะ เป็น cushion ที่คิดว่าค่อนข้างที่จะ match กับผิวพอสมควรนะคะ แล้วก็ ปกปิดได้โอเคนะคะ ก็ตอนนี้นะเท่าที่ส่องกันใกล้ๆนะคะ รู้สึกว่าตรงช่วงจมูกตรงนี้นะคะ ขอบจมูกเนี่ย จะมีแอบหลุดนิดนึงเพราะว่าวันหน้ามันมากนะคะ ก็มีปัญหาตรงจมูกแล้วก็รอบๆตรงนี้หน่อยนึงนะคะ จะมีความเงามันเงาเกิดขึ้นนะคะ ก็จะหลุดช่วงนี้เป็นไปได้ว่าอาจจะแบบกินข้าวเอ้ยไม่ใช่จมูกอะไรกินข้าว อาจจะหลุดเพราะว่ามีน้ำมันตรงนี้นะคะ แล้วก็รอบๆปากอาจจะมีปัญหาตรงที่กินข้าวอะไรบ้าง แต่ว่าลิปสติกยังอยู่นะ นี่นะคะ แต่ว่าตรงจุดอื่นเนี่ย ตรงแก้มหรือตรงอะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะสบายผิวว่าไม่ได้เติมแป้งอะไรเลย แต่ว่า ถ้ากังวลหรือกลัวว่ามันจะแบบเยิ้มหลุดหรืออะไรนิดนึงสำหรับคนหน้ามันนะคะ ให้เซ็ตแป้งนิดนึงนะคะ ตอนนี้วามาแบบเรียวๆเลย มาแบบไม่เซ็ตแป้งก็ถือว่าอยู่ได้ แต่ว่าช่วงข้างๆจมูกขอบๆอะไรอาจจะหลุดนิดนึงนะคะ เอ้ยหน้าผากก็ไม่ได้ทำอะไรเพิ่ม นี่ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ cushion ของ Lancome Blanc Expert Cushion High Coverage นะคะ ก็นั่นแหละ ก็วันนี้ก็มารีวิวให้ได้ชมกันในคลิปนี้นะคะ ถ้าใครสนใจหรือมีคำถามอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์ถามได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ